สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Art of Love เป็นหนังปี 2024 นะครับ เมื่อเธอต้องมาแอบตามแฟนเก่าที่เป็นถึงมหาเศรษฐี แต่ดันมาเป็นโจรที่ฉลาดสุดๆ เรื่องราวจะสนุกและลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงให้กดไลค์กดติดตาม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ
บริการหา Netflix Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียงแค่ 79 บาท มาคนเดียวก็สมัครได้ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ภาพคมชัดระดับ 4K ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน ใช้งานได้ยาวๆ มีทีมงานดูแลดุจญาติมิตร เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็รับส่วนลดจุกๆ สนใจสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นได้เลยนะครับ
หนังเปิดมาที่พิพิธภัณฑ์ที่กำลังจะถูกโจรกรรม โดยระหว่างนั้นรปภ.ก็ได้ดูรูปอย่างว่าอยู่ จึงได้ถูกสับเปลี่ยนกล้องวงจรปิด ซึ่งหนึ่งในกลุ่มโจรก็มีแฮกเกอร์สาวสวยร่วมทีม หลังจากที่เป็นไปตามแผนก็ได้ถอดโม่งพร้อมกับสอยภาพวาดอย่างสบายใจ และทุกครั้งที่ก่อเหตุก็มักจะทิ้งก้อนหินเอาไว้ให้ วันรุ่งขึ้นตำรวจสากลหน่วยอาชญากรรมศิลป์ก็ได้มาดูที่เกิดเหตุ ซึ่งนางเอกก็มีชื่อว่าอาริน นางเอกได้มาพร้อมกับเพื่อนหนุ่มที่มีชื่อว่าโอซานทั้งสองได้รับหลักฐานเป็นเพียงแค่ก้อนหินเท่านั้น หลังจากที่ได้ตรวจสอบจึงได้รู้ว่าภาพมีมูลค่าไม่สูงมากนัก เดิมทีที่โอซานเคยอยู่หน่วยปราบปรามจึงพูดประมาณว่าเบาะแสมักจะมาจากเหยื่อที่เชื่อมโยงถึงกัน พอพูดจบนางเอกก็ปิ้งขึ้นมาในทันที แต่หนังก็ได้ตัดมาที่กลุ่มโจรมีสมาชิกทั้งหมด 3 คน ชายคนนี้มีชื่อว่าโอเม ส่วนเธอมีชื่อว่าเวล่า และหัวหน้ากลุ่มมีชื่อว่าอารัสซึ่งเป็นมหาเศรษฐีในสายตาของทุกคน ผมขอเรียกว่าพระเอก ตัดกลับมาที่นางเอก หลังจากพิจารณาอยู่นาน โจรกลุ่มนี้เป็นคนโรแมนติก เลือกสอยเฉพาะภาพที่เกี่ยวกับความรัก นางเอกจึงได้ตีวงแคบ จนเหลือเพียงแค่2ภาพ และยังรู้อีกว่าอีกไม่กี่วันพวกโจรกลุ่มนี้จะลงมือ นางเอกจึงขออนุญาตหัวหน้า ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ก็อนุญาตให้ไปทำงานนี้ได้แต่ไปเพียงแค่2คนเท่านั้นพอนางเอกและโอซานได้มาถึง เสียงสัญญาณการขโมยก็ได้ดังขึ้น ซึ่งภาพก็ได้ถูกสอยไปเรียบร้อย นางเอกจับคนผิดสังเกตได้ จึงได้รีบวิ่งไล่ตาม จนกระทั่งมีโอกาสจัดการ แต่ก็ดันหยุดเมื่อได้เห็นพระเอก นั่นก็เพราะว่าทั้งสองคนเคยคบหากันมาก่อน แต่จู่ๆพระเอกก็ได้หายตัวไปหลายเดือน นั่นทำให้นางเอกเสียใจมากๆตัดกลับมาที่ปัจจุบันนางเอกได้มาขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อให้มั่นใจว่าพระเอกเป็นคนลงมือ จากนั้นก็รีบไปรายงานกับหัวหน้า แต่หัวหน้านั้นก็ไม่เชื่อ เพราะเข้าใจว่าพระเอกคือมหาเศรษฐีที่สามารถใช้เงินซื้อภาพวาดได้โดยไม่ต้องขโมย และที่สำคัญหัวหน้าก็รู้ว่าพระเอกและนางเอกเคยคบหากันมาก่อน จึงมองว่านางเอกนำเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน จากนั้นโอซานก็มาถึงออฟฟิศนางเอกเล่าว่าหลังจากที่เลิกกันเธอแยกย้ายมาอยู่กับแม่และตัดสินใจเลือกเข้าเรียนตำรวจนางเอกบอกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแฟนเก่าเธอต้องการจับคนร้ายและจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเอกอีกครั้งเพราะตอนคบกันพระเอกรู้เพียงว่าเธอเรียนประวัติศาสตร์ศิลป์และมั่นใจว่าจะไม่โดนพระเอกทำร้ายหลังจากนั้นนางเอกก็เริ่มทำตามแผนโดยปรากฏตัวให้พระเอกได้เห็นเขาจ้องมองอยู่สักพักจึงตัดสินใจเดินตามพร้อมกับเข้ามาทักทายเขาบอกว่าพยายามตามหานางเอกมานานแต่ก็หาไม่พบและอยากจะขออธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาแนะนำตัวนางเอกว่าเธอมีหน้าที่เป็นภัณฑารักษ์ซึ่งนางเอกก็มีท่าทีรีบขอตัวพร้อมกับได้ยิ้มออกมาเพราะคิดว่าแผนของเธอนั้นเป็นไปได้ด้วยดีวันรุ่งขึ้นพระเอกก็มาดักรอเพื่อจะขออธิบายเขาชวนไปทานมื้อเย็นและขอเพียงครั้งเดียวนางเอกยอมเพราะจะได้เป็นไปตามแผนพระเอกเริ่มเล่าว่าเขากลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวการแต่งงานกลัวการสูญเสียนางเอกเขาจึงหนีจากความรู้สึกเหล่านั้นนางเอกจึงรีบสวนไปว่าเธอก็กลัวเหมือนกันและมันก็กลายเป็นจริงเมื่อถูกพระเอกทิ้งให้อยู่ตามลำพังพระเอกจึงได้ขอโอกาสอีกครั้งมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนางเอกก็ยอมรับแต่ก็มีเงื่อนไขจะต้องซื่อตรงกับเธอทุกเรื่องหลังจากที่กลับมาถึงห้องลับที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับพระเอกจู่ๆนางเอกก็ได้นึกถึงช่วงเวลาดีๆแต่เธอนั้นก็ไม่ยอมละความพยายามที่จะจับพระเอกวันรุ่งขึ้นโอซานก็ได้นำข้อมูลของกลุ่มโจรมาให้เพิ่มเติมซึ่งก็แซวว่านางเอกจะต้องหึงหวงพระเอกเพราะว่ามีสาวสวยแฮกเกอร์อยู่ในกลุ่มเดียวกับพระเอกหลังจากที่ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งนางเอกก็ได้แอบเข้าไปในโกดังของกลุ่มพระเอกนางเอกหวังจะได้หลักฐานแต่ทว่าเวล่านั้นก็ได้โผล่มาทั้งสองได้เข้าต่อสู้จนนางเอกเกือบเอาตัวไม่รอดเวล่าได้นัดพบกับพระเอกแล้วก็เล่าว่ามีคนจ้องจะเล่นงานพวกเราเธอมั่นใจว่าเป็นผู้หญิงและเป็นตำรวจพระเอกไม่เชื่อว่าจะเป็นตำรวจเพราะมาแค่คนเดียวเขาคิดว่าเป็นเพียงแค่โจรธรรมดาเท่านั้นส่วนนางเอกที่รอดกลับมาจึงได้รู้ถึงสถานที่ที่จะปล้นครั้งต่อไปคืนนั้นพระเอกได้มาบอกว่าเขาจะไปทำงานสัก2 วันและเสียดายที่ไม่ได้อยู่กับนางเอกนางเอกที่รู้ว่าเขานั้นจะไปทำอะไรจึงจะขอไปด้วยนั่นทำให้พระเอกคิดอยู่สักพักก่อนจะตอบตกลงด้วยความลังเลหลังจากดื่มไปได้สักพักพระเอกได้อุ้มนางเอกมานอนและเขาก็ไม่ได้ล่วงเกินนางเอกรอจังหวะพระเอกหลับก่อนที่เธอนั้นจะพยายามค้นหาหลักฐานแต่มันก็ไม่พบแต่สิ่งที่พบนั้นเป็นภาพวาดใบหน้าของเธอนั่นทำให้นางเอกคิดว่าพระเอกยังไม่เคยลืมนางเอกจึงเริ่มใจอ่อนและกลับมานอนจนกระทั่งถึงเช้าเธอตื่นขึ้นมาก็ไม่พบกับพระเอกด้วยที่เหมือนจะกลับมาหลงรักพระเอกจึงได้เดินออกมาหาพร้อมกับจูบพระเอกบอกให้รีบไปอาบน้ำอีก2 ชั่วโมงเราจะขึ้นบินไปต่างเมืองนางเอกบอกว่ามันไม่ทันเพราะเธอต้องกลับไปเก็บเสื้อผ้าที่อพาร์ตเมนต์แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาของพระเอกเขาได้เตรียมเสื้อผ้าให้เลือกมากมายพระเอกเดินทางโดยการใช้เครื่องบินส่วนตัวและครั้งนี้นางเอกก็ได้พบกับเวล่าคนที่เคยต่อสู้กันมาก่อนและดูเหมือนว่าเธอจะจำนางเอกได้หลังจากที่มาถึงโรงแรมพระเอกก็แยกห้องให้พร้อมกับบอกว่าคืนนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนใจเขาจะมาหาซึ่งนางเอกก็ขอขอบคุณภาพตัดกลับมาที่เวล่าเธอรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเรื่องนางเอกโอเมก็คิดว่าเวล่านั้นหึงหวงเวล่าจึงสวนไปว่านางเอกอาจจะเป็นคนที่แอบเข้ามาในโกดังเธอจำดวงตาของนางเอกได้โอเมที่มองว่าไร้สาระจึงพูดไปว่าเป็นไปไม่ได้ นางเอกเป็นคนดีซึ่งก็รู้จักมานานและเธอก็เกือบจะแต่งงานกับพระเอกแต่เวล่าก็มองว่านางเอกอาจจะกลับมาแก้แค้นเพราะเคยโดนทิ้งถึงเธอจะพูดไปอย่างนั้นโอเมก็ไม่สนใจคำเตือนตกดึกพระเอกได้พามาลงละครซึ่งก็เคยสัญญาเอาไว้เมื่อก่อนหน้านี้เขายังคงจำได้และอยากชดเชยให้กับนางเอกถึงแม้ครั้งนี้จะเป็นเพียงการซ้อมแต่นางเอกก็รู้สึกประทับใจมากๆนางเอกได้ถามว่ากลายเป็นคนโรแมนติกตั้งแต่เมื่อไหร่พระเอกตอบตั้งแต่ได้กลับมาพบเจอนางเอกอีกครั้งนางเอกจึงบอกว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบกันพระเอกจึงรีบสวนไปว่าเรื่องบังเอิญนั้นมันไม่มีอยู่จริงพอมาถึงโรงแรมทั้งสองได้จ้องตากันอยู่สักพักและแล้วก็อดใจไม่ได้แต่ก่อนที่จะเกินเลยนางเอกก็หยุดพร้อมกับบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปเธอยังไม่พร้อมวันรุ่งขึ้นพระเอกได้มาขอตัวออกไปประชุมสักพักหลังจากนั้นจะพานางเอกออกไปเที่ยวทันทีที่หันหลังออกจากห้องนางเอกก็รีบโทรไปหาโอซานเพราะรู้ว่าพระเอกกำลังจะไปสอยภาพวาดนางเอกและโอซานตามมาจนพบแต่เผลอแป๊บเดียวก็คลาดสายตาพร้อมกับมีเสียงสัญญาณการขโมยที่ดังขึ้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็เหลือเพียงก้อนหินไว้เท่านั้นนางเอกกลับมาไล่ตามพระเอกอีกครั้งเธอได้ไล่ต้อนจนมาถึงซอยแคบๆจึงทำให้พระเอกหลุดรอดไปได้อีกครั้งหลังจากที่ล้มเหลวโอซานก็ได้มาบอกว่าหัวหน้าได้สั่งยกเลิกภารกิจแต่นางเอกก็ไม่สนเธอจะทำมันต่อไป ตกดึกพระเอกก็ได้พานางเอกมาที่บ้านของวาลีเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายมากมายและเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งตอนนี้พระเอกก็ได้ซื้อบริษัทของเขาเป็นที่เรียบร้อยวาลีเข้ามาทักทายและมีท่าทีเจ้าชู้ใส่นางเอกเขาพูดถึงภาพวาดที่เก็บเอาไว้มากมายซึ่งพระเอกและนางเอกก็อยากจะเห็นวาลีจึงพาทั้งสองมาดูและได้โชว์สุดยอดตู้นิรภัยที่ตรวจจับเสียงและสแกนใบหน้าพอเข้ามาด้านในวาลีให้ดูภาพวาดที่เขาไม่รู้ที่มาที่ไปจึงทำให้พระเอกและนางเอกรู้ว่าภาพวาดทั้งหมดนี้วาลีได้มาจากการขโมยหลังจากนั้นพระเอกและทีมก็ได้วางแผนจะสอยภาพวาดของวาลีถึงแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่พระเอกก็ยังมั่นใจว่าจะแฮกระบบได้สำเร็จส่วนนางเอกก็มั่นใจว่ากลุ่มของพระเอกนั้นจะต้องปล้นแน่ๆคืนถัดมาพระเอกก็ได้ทำตามที่คิดเอาไว้โดยให้เวล่าแฮกกล้องวงจรปิดในขณะที่กำลังสแกนใบหน้าจู่ๆวาลีก็ได้พาหญิงสาวมาที่ตู้เซฟเวล่าพยายามบอกให้พระเอกหนีออกมาก่อนแต่พระเอกนั้นก็ไม่ตอบและทำต่อไปในขณะที่ถูกจับได้จู่ๆลูกน้องก็ได้มาบอกอะไรบางอย่างกับวาลีพระเอกจึงรอดตัวเขาได้เก็บภาพวาดเอาไว้ในเสื้อสูทก่อนจะทิ้งก้อนหินไว้เหมือนทุกครั้งส่วนวาลีที่มาพบตัวสร้างปัญหานั่นก็คือนางเอกที่แอบปีนเข้ามาเธอแสดงตัวว่าเป็นตำรวจสากลและเตือนว่าภาพวาดจะถูกขโมยวาลีที่มั่นใจในระบบก็ไม่เชื่อแต่จู่ๆสัญญาณการขโมยก็ได้ดังขึ้นพอมาถึงตู้เซฟจึงได้รู้ว่าสิ่งที่นางเอกเตือนนั้นเป็นความจริงวาลีได้ย้อนกลับมาหานางเอกพร้อมกับบังคับให้บอกว่าใครเป็นคนขโมยนางเอกตอบไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครวาลีก็คิดว่าโดนปั่นหัวขณะที่นางเอกตกอยู่ในสถานการณ์ไม่ดีโอซานได้พาหน่วยปราบปรามมาได้ทันเวลาพอดีวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาก็ได้พบกับวาลีที่เข้ามาอยู่ในห้องลับซึ่งเขาก็ได้เห็นข้อมูลทั้งหมดเขาขอบคุณนางเอกก่อนที่จะขอตัวรีบไปแก้แค้นพระเอกนางเอกก็รีบไปเตือนเช่นเดียวกันและจะสารภาพความจริงให้พระเอกรับรู้พระเอกจึงพูดสวนไปว่าเขารู้มาตั้งนานแล้วเรื่องที่ว่านางเอกเป็นตำรวจสากลแล้วก็จะมาจับเขาจากนั้นพระเอกได้เริ่มเล่าความจริงในส่วนของตัวเองในช่วงที่หายตัวไปช่วงนั้นเขาได้ถูกจับขังพอรอดออกมาได้ก็หวังจะมาหานางเอกแต่แล้วก็หาไม่พบจนกระทั่งมารู้ว่านางเอกเป็นตำรวจสากลเขาบอกความจริงไม่ได้ เพราะด้วยนางเอกอาจจะไม่ให้โอกาสเขาอีก แต่ถ้านางเอกพยายามจะจับตัวเขาก็อาจจะกลับมาตกหลุมรักกันได้อีกครั้ง และวันหนึ่งเวล่าก็พูดถึงนางเอกจนเขาสงสัย ทุกคนขอให้ตรวจสอบประวัติของนางเอก ซึ่งระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น นางเอกก็พยายามจะให้พระเอกนั้นหนีไปก่อน เนื่องจากวาลีที่โกรธแค้นกำลังตามมาเก็บงานพระเอก ทั้งสองจึงหนีโดยใช้เฮลิคอปเตอร์และมาโผล่อีกทีที่บ้านกลางป่า ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ใช้สำหรับเก็บภาพวาดที่ขโมยมาทั้งหมด พระเอกบอกเขาจะไม่ปิดบัง พร้อมกับเริ่มเล่าว่า ตาและพ่อแม่เคยเป็นจิตรกร แต่ไม่เคยได้รับความชื่นชม แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่ทำให้พระเอกขโมยภาพวาด แต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือนางเอก ที่ครั้งหนึ่งเคยพูดว่าภาพวาดที่มีชื่อเสียงมันแทบไม่มีใครสนใจ จนกระทั่งโดนขโมย และอีกอย่างเขาก็ชอบความตื่นเต้น เขาบอกว่าไม่รู้สึกตื่นเต้นกับอะไรที่ได้มา แต่การเป็นโจรนั้นทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น ซึ่งการเป็นโจรเขาก็ไม่เคยทำร้ายใคร หลังจากที่เล่าไปทุกอย่างก็ได้ถามนางเอกว่าจะทำอย่างไร แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบ กลุ่มของวาลีก็ได้ตามมาจนทัน ขณะที่หนีพระเอกก็ถามหาคำตอบไปตลอดทาง เขาไม่มีท่าทีกลัวแม้แต่น้อย จนกระทั่งทั้งสองหนีจนมาสุดทาง พระเอกก็ยังสนใจแต่คำตอบของนางเอก แล้วก็ยังคิดว่าเธอนั้นยังรักเขาอยู่ ส่วนวาลีที่กำลังจะเก็บงาน จู่ๆโอซานกับกองปราบก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อทำการจับกุมวาลี ซึ่งพระเอกก็เป็นคนส่งหลักฐานการกระทำความผิดของวาลีให้กับโอซาน โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องปล่อยเขาไป ซึ่งความตั้งใจเดิมทีโอซานต้องการจับกุมวาลีมากๆ และครั้งนี้เขาก็ทำสำเร็จ หลังจากที่ทุกอย่างผ่านไป นางเอกก็ยอมบอกรักพระเอก ซึ่งเธอก็ไม่ได้จับกุม แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ